อ่ะไปเลย
เอาเดี๋ยวเขารอก่อนนะรอสักครู่
โอเคโอเค หล่อ
แม่เขากดไลค์กด
อย่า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 
ไปแล้ว
หล่อจริงหล่อ
อะไรนะครับ ผมแต่งหน้าครับ
เขาไม่แต่งหน้าค่ะ
ก็สภาพปกติ
โอ้ยคนมีความรักไม่ต้องแต่งก็หล่อ
ว้า
เอาได้ฟังเพลงเขายัง
อะไรนะครับ
ได้ฟังเพลงเขาหรือยัง
ได้ฟังเพลงเขาหรือยังอะครับ
เออ
ฟังแล้วครับผม
เออ
เป็นไงบ้าง
ก็ถ้าสมมุติว่า ฟังเนี่ยก็จะเป็นฟังแบบตั้งแต่เวอร์ชั่นแบบแรกๆที่เป็น
อันนี้บอกเล่าหรือว่า
อันนี้อวดไม่ใช่ บอกเล่าบอกเล่าบอกเล่าก็คือเหมือนเขาก็ให้มาฟังแล้วก็แบบมีไอเดียว่าแบบมีความคิดเห็นอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ครับผม
ได้
เป็นไงคะมันเพราะจับใจไหมจ๊ะ
เพราะจับใจไหมเหรอครับ มันก็เพราะตามรูปแบบของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เนื้อหาที่เขาอยากจะให้มันเป็นแล้วก็ดนตรีที่เขาอยากจะให้มันเป็นอะไรเงี้ยครับ
เพราะที่คนร้องหรือเปล่า
เขามีแบบ
คนที่ร้องก็เพราะด้วยอะไรเงี้ยใช่ร้องเพราะอยู่แล้ว
เขาบอกว่าเขาแต่งมาจากประสบการณ์ความรักในช่วงนี้
คนที่ร้องเพราะอะไร
เอาเหรอ
ใช้แรงบันดาลใจจากประสบการณ์ความรักในช่วงนี้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเพลงเธอก็ประสบการณ์ความรักในช่วงนี้เพลงเธอก็ประสบการณ์ความรักในช่วงนี้มันยังไงเนี่ย
ความ ความ ช่วงนี้เหมือนกัน
คือจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าลงไปดูเนื้อหาเพลงโอบจริงๆก่อนว่ามันคือการตกหลุมรักอีกครั้งมันเป็นการตามหาความรักอะไรอย่างงี้
แล้วตามหาเจอหรือยังคะ
ก็ตามหาเจออยู่นะ
เจอแล้ว
ครับผม ส่วนเพลงเขาเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนแบบเฮ้ยอยู่ดีๆโลกก็เอียงอะไรอย่างงี้
เยี่ยม
ใช่ก็คืออยากจะบอกว่ามันก็มีเราที่เป็น
เยี่ยมมาก
input ส่วนหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือไม่ได้บอกว่าแบบเราเขาแต่งเพลงนี้มาเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ ใช้ประสบการณ์ที่เจออยู่ในช่วงนี้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นอยู่ในช่วงนี้แล้วก็มา relate กับคนหมู่มากครับผมใช่
แต่ก็เราก็มีส่วนในนั้นไงความรู้สึก
แต่ก็คือ
ก็ถือว่าก็มีส่วนใช่มีส่วนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เขาอะ และเรารู้สึกยังไงเขาเรามีส่วนในประสบการณ์นั้นของเขา
ก็ดีใจนะครับที่แบบว่าการที่เขาเกิดความรู้สึกดีๆขึ้นมาในช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีอารมณ์สุนทรีที่อยากจะสามารถแต่งเพลงออกมาได้
คุณไม่ได้ต่อเพลงกันใช่ไหมไม่ได้ต่อ
อะไรนะครับ
ใช่เราไม่ได้นัดกันใช่ไหม
มันเป็นเหมือนเพลงต่อกันไหม
เดี๋ยวก็รอดูต่อไปแล้วกัน
หรือว่าจะมา collab กันเลยทีเนี้ย
คุณไม่ได้ต่อ
อะไรนะ
มันไม่ต่อ
collab เลยเหรอ
มารวมกันเลยเป็นทำด้วยกัน
เอออยากเห็นน่ะ
จริงๆผมมันก็เป็นแค่ศิลปินตัวเล็กตัวน้อยคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คงไม่มีใครกล้าที่จะมาแบบ
เลย
collab กับเราหรอก
ถ้าลงตัวอีกแล้ว
ลองชวนดู
ใช่
ลองชวนหรือยัง
ยัง
<laughs>
ลองชวนดูหรือยังก็ลองดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องแบบผ่าน process อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช
อยากชวนเขามาร้องเพลงอะไรอ่ะ
่ อยากชวนเขามาร้องเพลงอะไรอะครับ
เพลงอะไรนะ
เพลงรัก
คือ
สามชาติที่มาเลยนะ
ตอบดีๆนะ
ได้ยินเสียงปะได้ยินเสียงปะ
อะไรนะ
เพลงรัก
รัก
เพลงรักเราก็ต้องร้องเพลงตัวเองดิ
แต่ถ้าเราได้ร้องกับคนที่เรา
รัก
รักมันจะยังไง
เราก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ใช่ก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือเวลาเราจะตอบคำถามเราต้องมีแบบ
นี่แหละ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 
ประสบการณ์ใหม่นั่งสัมภาษณ์เลย สบายเหลือเกิน
เอาแล้วขยับสถานะได้แล้ว
อุ้ยจริงเหรอ
โอ้จริง
คืออย่างที่คนแบบว่า ล่าสุดอะที่คนแบบว่าโหพูดถึงเรื่องการขยับสถานะพอเห็นรูปเราอะไรเงี้ยรูปคู่อะไรเงี้ยเอ้าเราก็รู้สึกว่าเราไม่ลงคนก็ลุ้นพอเราลงคนก็มากดดันให้เราแบบเร่งสถานะไปอีกอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่า มันเป็นวันสำคัญของเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราลงซะหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็อยากลงด้วยอะไรเงี้ยแต่คือมันไม่มีกฎตายตัวหรอกครับทุกคนว่าแบบ3 เดือนจะต้องเป็นแฟนกัน4 เดือนจะต้องเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยแล้วโอบก็อย่างที่โอบบอกว่า โอบเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังและเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังในเรื่องความรักเหมือนกันเราดูใครเราไม่ได้ดูแบบในระยะแบบสั้นๆเราดูในระยะแบบยาวเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วล่าสุดเขาก็เพิ่งบอกว่าอุ้ย เราเพิ่งปีนี้แบบ30เองเขาไม่อยากจะให้แบบว่าอะไรต่างๆมากดดันความฝันเราเขาบอกว่า โอ้ยช่วงอายุ30เนี่ยเป็นช่วงที่กำลังสนุกเลยอยากทำอะไรตามใจตัวเองช่วยทำเลยอย่าเอาเขามาเป็นตัวกดดันอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ ถ้าในช่วงของเขาที่เขาเคยผ่านมานะผมไม่ได้พูดว่าเขาแบบผ่านมาแล้วนะหมายถึงว่าในช่วงอายุ30ของเขาอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่สนุกมากๆเลยเขาได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นก็อยากให้โอบได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างตามความฝันของโอบด้วยอะไร
อ่า
พอ
เงี้ย
นี่แหละความรักที่มีแต่การเสียสละ
เขาพูดพอ
เออ
ไม่ใช่พอเราได้ยินประโยคนี้จากเขาอะความรู้สึก
เออ
มันก็เป็นความรู้สึกดีนะ
เพราะเขาคิดแทน
เออ
คือเหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่าจริงว่ะมันมีความรู้สึกที่เราอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างมากเลยแค่ทุกวันเนี้ยการที่เราทำความฝันเหล่านั้นของเราอยู่แล้วมันมีคนที่คอยเดิน support ดันหลังเราไปด้วยไม่ใช่แค่เขาคนเดียวยังมีพี่ๆทุกคนยังมีแบบแฟนคลับโอบอีกเยอะแยะมากมายเลยที่แบบพยายาม เขาเรียกว่าอะไรสานฝันเหล่านั้นให้แบบมันเป็นจริงขึ้นมาได้อะไรเงี้ยครับผม
แต่นะตอนนี้ก็คือ happy เนาะมีแฟน
ทุกวันนี้ happy happy มากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่า เราก็พยายามทำทุกวันให้ดีที่สุดอยู่แล้วก็มีรอยยิ้มในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างฝัน step ต่อไปของโอบคืออะไรจะได้สานฝันจบเร็วๆ
step โอ้ย ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้ขอให้เพลงดังสักหนึ่งเพลงได้ไหมครับ
ตอนนี้ไม่ดังอีกเหรอ
อุ้ยผมมันเป็นแค่ศิลปินต๊อกต่อยคนนึงผมไม่เป็นศิลปินเบอร์เล็กอยู่เลยผมยังอยากให้แบบว่า ทำความฝันตัวเองอยู่แต่จริงๆอะครับความฝันหลักๆณตอนนี้เนี่ยคืออยากสร้างบ้านให้แม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็พยายามเก็บเงินทำงานอะไรอย่างงี้คือถ้าพูดว่าเรื่องร้อนเงินเนี่ยผมร้อนจริงๆนะครับผม <laughs> ใช่
อ๋อจริงๆ
ครับผม
แสดงว่าเราติดกังวลเรื่องนี้ด้วยเพราะเหมือนเอาความมั่นคงนู่นนี่นั่น
ไม่หรอกครับมันมีอะไรหลายๆอย่างคือมันเป็นความตั้งใจของเราตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเราแบบเราอยากจะสร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่ในที่ที่แบบว่าเราแบบด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่เขาก็บอกว่าเอ้ยเอาเลยเต็มที่เลยเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันที่ผ่านช่วงเวลานี้มาเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นการเข้าอกเข้าใจกันมากกว่า
ตอนนี้คือเริ่มแล้วสตาร์ทแล้วโปรเจกต์นี้
อุ้ยเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มอยู่ในช่วงแบบว่า
อ่า ดู
ใกล้จะเป็นหนี้แล้วครับผม
พื้นที่แล้ว อ่า
ใช่เริ่มแล้ว
ทำเลยจะสร้างเองหรือซื้อบ้านสำเร็จรูป
จริงๆแล้วคงซื้อครับผมซื้อใช่ครับผมใช่ประมาณนี้
ซื้อเลย
พวกเราก็รอเชียร์ต่อไป
รอเชียร์ต่อไปให้กำลังใจ
รอเชียร์ต่อไปคือผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะอยากให้มองว่าไม่ได้คือ เรื่องความสัมพันธ์ว่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นนะครับคืออยากจะให้มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันแรกนะจนมาถึงวันเนี้ย มันมาไกลมากๆแล้วตั้งแต่วันที่พี่ๆเชียร์กันเย้เย้เย้เอาเลยเอาเลยเอาเลยอะไรเงี้ยจนวันนี้มันมาไกลมากๆแล้วโอบก็รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เราแบบยิ้มได้แล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน
อ่าเลิศ
สร้างบ้านก่อนค่อยสร้างครอบครัวเนาะ
ไหมล่ะ
เอ้ามันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
โอเคขอบคุณ
อ่ะเป็นกำลังใจให้กันต่อไป
ขอบคุณมากครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
โอเคพี่โอบต้องมีก่อนนะลูก
อินเสิร์ต